สวัสดีครับ รวม 6 ข้อดีของการนอนดึกครับ ที่พวกเราหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้ พวกเราพูดถึงข้อเสียของการนอนดึกมากันเยอะแล้ว วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงข้อดีของมันกันครับ เพราะว่าหลายข้อดีนั้นอาจเป็นสิ่งที่เราไม่เคยคิดมาก่อนก็ได้ครับ ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างก็ไปฟังเลยครับ ข้อดีข้อแรกครับผม ได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น ในช่วงกลางคืนครับ เป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าเงียบที่สุดของวันเลยเนาะ แล้วพวกเราส่วนใหญ่ก็มักจะนอนแล้วก็พักผ่อนกัน ครับ ดังนั้นอ่ะ พอคนอื่นเขานอนกันหมดบรรยากาศรอบตัวเราครับ มีความสงบเงียบ และเมื่อบรรยากาศรอบตัวเงียบ พวกเราก็จะได้ยินเสียงความคิดความรู้สึกของตัวเองมากขึ้น หลายๆครั้งอ่ะ เราก็จะได้ทบทวนหรือนึกถึงเรื่องราวในอดีตบ่อยๆ เพราะว่าบรรยากาศที่เงียบอะครับ เลยทำให้เราโฟกัสเรื่องต่างๆ ได้ดีขึ้นได้มากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของตัวเราเอง เราอาจจะได้คิดวางแผนทำเรื่องโน่นทำเรื่องนี่ หรือรวมไปถึงความคิดสร้างสรรค์ดีๆนะครับ บางอย่าง เพราะว่าเวลาเงียบอะครับ เราจะคิดโน่นคิดนี่ไปเรื่อย แน่นอนว่าเมื่อใช้ความคิดครับ ยังไงมันก็ต้องมีสักความคิดนะครับเนาะที่น่าสนใจ จนสามารถสร้างสรรค์ผลงานต่างๆได้ เช่น คิดว่าอยากจะวาดรูปขึ้นมาแล้วเราก็ลองลุกขึ้นมาวาดรูปถ่ายลงโซเชียล แล้วอาจจะมีคนเห็นผลงานเราแล้วขอซื้อนะครับ เราอาจจะรวยนะครับจากการวาดภาพเดียว ข้อที่2ครับ มีสมาธิมากกว่าตอนกลางวัน เพราะความเงียบในตอนกลางคืนน่ะ ไม่มีทั้งเสียงคนรบกวน ไม่มีเสียงรถหรือเสียงอื่นๆครับ ที่ดังเซ็งแซ่เข้ามาเหมือนในตอนกลางวัน พวกเราหลายๆคนก็เลยเลือกที่จะทำงานอ่านหนังสือในช่วงเวลานี้กันนะครับ เพราะว่าความเงียบทำให้สมองและจิตใจของเราครับจะไม่ค่อยวอกแวก ไม่มีสิ่งที่มาดึงดูดความสนใจครับ ก็เลยทำให้เราสามารถจะโฟกัสเนื้อหาตรงหน้าได้ดีกว่าในช่วงกลางวันครับที่มีคนมาใช้ชีวิตโวกเวกโวยวายนะครับ แถมการอ่านหนังสือตอนกลางคืนนะครับ แล้วนอนหลับอ่ะ จะเป็นตัวช่วยให้เราสามารถจดจำเนื้อหาต่างๆ ได้เป็นอย่างดี ก็สำหรับน้องๆนะครับ ที่อยู่ในวัยเรียนก็แนะนำให้ลองอ่านหนังสือแล้วนอนนะครับ แต่อย่าหักโหมจนโต้รุ่งไปสอบนะครับ ไม่งั้นมึนแน่ๆครับ ข้อดีข้อที่3ครับ ได้เห็นสิ่งต่างๆ รอบตัวชัดเจนขึ้น ยิ่งนอนดึกครับ จะยิ่งทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ รอบตัวมากขึ้น แต่ไม่น่าเชื่อ เช่น ถ้าปกติใช่ไหมครับ เรานอนเร็ว ก็เล่นมือถือแล้วก็นอน แต่ถ้าพวกเรานอนดึกอ่ะ บางครั้งพวกเราจะรู้สึกว่าไม่มีอะไรทำ พวกเราก็ได้ลองสังเกตห้องครับ สังเกตตัวเองนะครับ หันไปดูพื้นห้อง โอ้ ตรงนี้มันก็สกปรกใช่ไหมครับ ก็ลองกวาดหน่อยถูนิดนะครับ หรือพวกเราครับ อาจจะได้นั่งมองบรรยากาศรอบบ้านครับ รอบที่พักในอีกมุมที่เราไม่เคยมองมาก่อนครับ ได้เห็นท้องฟ้านะครับ ได้เห็นพระจันทร์นะครับ ได้เห็นดาว ซึ่งถ้าเป็นเวลาปกติ หรือถ้าเรานอนไวอ่ะ เราก็จะไม่เห็นนะครับ ถือว่าเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ในช่วงที่ไม่ค่อยได้ออกไปไหนเพราะว่าเจ้าโควิด ข้อดีข้อที่4ครับ ได้ทำอะไรต่างๆนานขึ้น การที่เรานอนดึกครับทำให้เราได้ใช้เวลามากขึ้น ได้ทำอะไรหลายๆอย่าง มากขึ้น เช่น ได้ดูซีรีส์ครับ ได้ดูหนังครับ ได้ดูการ์ตูนครับ ได้อ่านหนังสือครับ ได้ฟังเพลงครับ แล้วก็ได้ติดตามข่าวสาร กันบ้างนะครับ บางวันครับ บางคน แค่เรียนหรือทำงานกว่าจะเสร็จก็ปาก็ไปค่ำหรือเย็นหรือดึกนะครับ พอวันหยุดนะครับ ก็คงอยากจะขอนอนดึกกันบ้างนะครับ เพื่อที่ว่า จะได้ทำในสิ่งที่ชอบนะครับ ให้นานขึ้น แต่ว่าเวลาพวกนี้ครับ มันมักที่จะผ่านไปไว ยิ่งเราติดซีรีส์ติดการ์ตูนติดหนังครับ ดูกันยาวๆนะครับ หันมาอีกทีครับ อ้าว เช้าแล้ว บอกเลยว่าครับ ถ้าไม่อยากให้เป็นแบบนี้นะครับ แนะนำให้ตั้งเวลาที่จะนอนเอาไว้ครับ ให้มันเตือนก็ได้ครับ แล้วก็ไปนอน ถ้านอนเช้าบ่อยๆนะครับ ไม่ดีแน่ๆนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ข้อดีข้อที่5ครับผม ได้เรียนรู้ความเหงา อย่างที่บอกไปครับว่าช่วงเวลากลางคืนนะครับ มันเงียบมากสงบมาก เลยทำให้ความคิดของเราครับ มันดังขึ้นมา รวมไปถึงความเหงาครับ เชื่อว่าครับ พวกเราอ่ะ โดยเฉพาะคนโสดนะครับ คงเข้าใจความรู้สึกข้อนี้ดีใช่ไหมครับ หลายครั้งก็แอบคิดว่า ถ้ามีใครให้โทรหาให้แชทกันงุ้งงิ้งฟุ้งฟิ้ง ก็คงจะดีนะครับ ยิ่งถ้านอนดึกบ่อยๆ ก็อาจจะทำให้เราชินกับความเหงาไปโดยปริยายก็ได้นะครับ เหมือนว่าเราก็เริ่มทำตัวให้ชินกับการอยู่คนเดียวแล้ว ทำโน่นทำนี่ด้วยตัวเองบ่อยๆ ก็ ทำไปทำมาก็ชินกับการอยู่คนเดียวไปแล้ว แต่จริงๆนะครับ ก็ไม่ควรนอนดึกให้บ่อยนะครับ เพราะว่าจะทำให้เสียสุขรูปได้นะครับ ถ้านอนดึกเพราะจำเป็นก็ยังหาทางแก้ไขได้ แต่ถ้านอนดึกเพราะนอนไม่หลับก็ควรจะไปหาหมอนะ อาจจะไปเช็คว่าเราเป็นโรคอะไรหรือเปล่านะครับ เป็นโรคนอนไม่หลับหรือเปล่านะครับ เรื่องแบบนี้อย่ามองข้ามนะครับผม ข้อดีข้อที่6ครับ ได้รู้ข่าวสารรอบดึกแบบทันท่วงที ข้อนี้เป็นอะไรที่แบบเรียกว่า บังเอิญนะครับ เป็นข้อดีแบบบังเอิญ คือในช่วงกลางคืนนะครับ ถ้าเกิดมีเหตุด่วนเหตุร้ายเกิดขึ้นเราอาจจะไม่รู้ใช่ไหมครับ เพราะว่าหลับ แต่ถ้าเรายังไม่นอน เราอาจจะเห็นข่าวสารหรือพบเห็นบางอย่างก็ได้นะครับ อย่างในช่วงที่มีข่าวโรงงานกิ่งแก้วใช่ไหมครับ ที่เกิดไฟไหม้เนี่ย ผมเองก็เป็นคนนอนดึกก็เลยได้เห็นเขาแชร์เหตุการณ์มาแบบเรียลไทม์เลยครับ ก็เลยได้ช่วยรีทวิตกระจายข่าวไปด้วย ก็เรียกได้ว่าเป็นพลังแห่งโซเชียลยามดึกเลยครับ บางคนก็ช่วยโอนเงินไปช่วยกันนะครับ ครับผม นี่คือ 6 ข้อดีของการนอนดึกนะครับ ที่ผมเอามาฝาก เชื่อว่าพวกเรานะครับ หลายๆคนที่นอนดึกคงมีประสบการณ์แล้วก็เห็นข้อดีของมัน นั่นนะครับ ก็เลยชอบนอนดึกกันเนาะแต่ว่าถึงยังไง นะครับ การนอนดึกบ่อยๆ มันก็ไม่ดีนะ เป็นพฤติกรรมที่ทำร้ายสุขภาพสุขรูปอย่างมากๆ ทางที่ดีนะครับเราควรพักผ่อนให้เพียงพอ ควรนอนไม่เกินตีหนึ่ง เอาเข้าจริงนะครับ 3-4 ทุ่มก็ควรจะนอนแล้วนะครับ ไม่งั้นนะครับ เราจะเรียนไม่รู้เรื่องทำงานไม่ได้นะครับตื่นมางัวเงียนะครับ ไม่กระฉับกระเฉงนะครับ ความจำไม่ดีนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีข้อดีอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าข้อเสียมันก็เยอะนะครับ ยังไงก็รักษาสุขภาพกันเลยนะครับผม ช่วงนี้ก็โควิดนะครับเนาะถ้าร่างกายเราอ่อนแอมันก็จะแย่เอาครับผม วันนี้ก็แค่นี้ครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ